สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิวสปอตไลท์โซล่าเซลล์ 150 วัตต์ แล้วก็สปอตไลท์โซล่าเซลล์ 200 วัตต์ ในราคาไม่ถึงพันครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ 6:48 นะครับ เนี่ยข้างหลังบ้านมืดมากเลยครับ เรามาลองติดไฟเนี่ยตัวแรกครับเป็นตัว 150 วัตต์ นี่ครับ NS 150 วัตต์ เห็นปะ นี่ ไม่มีไฟนี่เห็นปะ ปิดปุ๊บมืดนี่มีไฟ แล้วของเราครับรีวิวให้ดูกันทั้งคืนนี่ NS 150 วัตต์ ถ้าเกิดไว้อย่างนี้โคมมันก็จะเป็นประมาณนี้นี่ ความกว้างต่อไปอีกตัวนึงครับ เป็น NS ไม่เป็น NS เป็น CKL 200 นี่ CKL อ่ะรู้สึกว่ามันจะสว่างกว่านะเอาจริงๆโคมมันเล็กกว่าก็จริงแต่มันสว่างกว่า ความเข้มแสงมันดีกว่านี่อันนี้ CKL นะCKL อันนี้ NS นี่ NS นี่ CKL มันสว่างกว่า แต่มันก็ไม่ได้มากอ่ะคือถ้าเกิดท่านอยากเน้นทั้งคืน ผมแนะนำเอา NS ดีกว่า เพราะว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นเหลือ 799 ด้วย แต่ถ้าเกิดแบบชอบหัวค่ำสว่างสว่างมากๆ เอาเป็น CKL ก็ได้ แต่แผงต้องโดนแดดทั้งวันย้ำเลย CKL แผงต้องโดนแดดทั้งวัน แล้วตอนประมาณตี 5แสงมันก็อ่อยๆ ลงไป แคบจะดับเพราะว่ามัน เราเน้นแสงทั้งวันอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันทีละตัว นี่ครับ ตัวแรกครับเป็น NS 150 คือถ้าเกิดจะติดหลังบ้านแล้วเน้นตลอดทั้งคืนเนี่ยผมแนะนำตัวนี้ดีกว่า เพราะว่าหลังบ้านแดดมันก็โดนแดดแผงโดนแดดไม่ทั้งวันหรอกเชื่อผม แล้วผมติดหลังบ้านผมก็จะติดตัวนี้เพราะว่าแผงมันโดนแดดไม่ทั้งวัน มันต้องมีเงาอะไรมาบังมั่งแหละ แนะนำเป็นตัวนี้ 799 ครับ NS 150 วัตต์ แต่ถ้าเกิดสมมติ ท่านมั่นใจว่าแผงโดนแดดทั้งวันแล้วชอบความสว่างตอนหัวค่ำแบบ จัดเต็มเนี่ย ก็แนะนำเอาเป็น CKL นี่ CKL สว่างกว่า CKL สว่างกว่า เพราะว่ามีลูกค้าเคยซื้อ ผมไม่ได้บอกว่ามันสว่างกว่านะ มีลูกค้าเคยซื้อตัวนี้ไป 899 สว่างกว่าจริง <laughs> มีลูกค้าเคยซื้อตัวนี้ไป 899 แล้วเขาก็ไปลอง NS 150 วัตต์ แล้วเขาบอกว่าเขาอยากจะกลับมาใช้ CKL เพราะว่าเขาใช้แล้วเขารู้สึกสว่างกว่า CKL สว่างกว่า นี่คือถ้าเกิดแผงโดนแดดทั้งวัน ชอบความสว่างมากๆเนี่ยเป็น CKL 200 ราคา 899 CKL มันสว่างกว่า เพราะว่าลูกอันนี้ผมไม่ได้บอกเองนะลูกค้าเขาบอกว่าเนี่ย ที่เคยใช้เขาใช้มา2รุ่นไงตอนแรกเขามี CKL แล้วเขาก็เอา NS ไปใช้เขาบอกว่าโอ้ CKL มัน สว่างกว่าอยากกลับมาใช้เพราะว่า มันสว่างกว่านะ แต่ถ้าเกิดท่านแผงโดนแดดไม่ทั้งวันหรือไม่เคยใช้ CKL มาก่อน NS ผมก็ว่าสว่างนะ คือถ้าเกิดสมมติเราไม่เคยใช้ตัวไหนมาก่อนแล้วเรามาใช้ NS มันก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะแต่นี้เขามีเปรียบเทียบไง ถ้าเปรียบเทียบกันก็ตอบว่า CKL สว่างกว่าแต่แผงต้องโดนแดดทั้งวันครับ899นี่200วัตต์สว่างมากๆเลย มีคนชอบ ประมาณนี้เดี๋ยวดึกๆเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเป็นยังไงต่อ เนี่ยครับอันนี้เป็นสเปคไฟโซล่าเซลล์150วัตต์ ร้านเรากล้าแกะแบตให้ดูเป็นแบตประมาณ10แอมป์ครับแผง29 คูณ 35บางคนบอกเฮ้ยหลอดมันทำไมไม่เหมือนอันนี้จริงๆหลอดคู่ตัวมันหลอดนี้ครับเนี่ยหลอดคู่ตัวมันหลอดนี้ แต่เนื่องด้วยมันเสียไม่รู้มันเป็นอะไรเสียผมก็เปลี่ยนแผงวงจรนี่ครับถ้าเกิดท่านซื้อของจากร้านเราครับร้านเรามีอะไรจำหน่ายไม่ต้องห่วงพังแล้วไม่ต้องทิ้งซ่อมได้ซ่อมไม่ได้เดี๋ยวผมสอนซ่อมเนี่ยไอตัวเนี้ยแผงวงจรมันเสียผมก็เอาแผงวงจรอันละ100 กว่าบาทมาใส่ปุ๊บเนี่ยก็กลับมาใช้ได้อันนี้ก็ทิ้งไปเนี่ยครับอันนี้เป็น NS 150 วัตต์ ดีมากเลยกล้าแกะแบตให้ดูคือแผง29 คูณ 35แบตมันก็ประมาณเนี้ย ประมาณ10แอมป์ บางครั้งบางร้านครับ29 คูณ 35เขียนไป500วัตต์ 1000 วัตต์แบต30,000มิลลิแอมหรือ30แอมป์เวอร์ครับไปแกะดูได้เลย29 คูณ 35แบตไม่เกิน10หรอกเต็มที่ก็15ถ้า29 คูณ 35ร้านไหนมันเขียน30แล้วท่านแกะมามันเป็น6ก้อนนะเอามารับไฟโซลาร์เซลล์ที่ผมได้เลยมันไม่มีหรอกส่วนมากเขียนสเปคหลอกคนซื้อ มีร้านผมแล้วมั้งที่แบบมานั่งงงนั่งแงะอะไรให้ดู คือถ้าเกิดอยากได้แบต30แอมป์หรือ 30,000 มิลลิแอมป์ในราคา 700-800 ก็ไปซื้อร้านอื่น ผมไม่ได้อะไรนะแต่ มันเป็นการหลอก เขาเขียนสเปคหลอกท่านขึ้นมาเขียนไปอย่างนั้นเขียนหลอกให้ท่านซื้อแต่ไม่ได้แกะให้ดูจริงแต่ถ้าเกิดอยากได้ของคุณภาพของตรงปกที่ผมคัดมาแล้ว ถ้าไม่ผ่านก็ไม่เอามาขายก็ มาซื้อร้านผมได้ add ไลน์มาซื้อได้ครับ @solar พัน มาดูสเปค2ตัวนี้มันจะคล้ายๆกันเลยเรียกว่าเหมือนกันเลยก็ได้นะครับโดยตัว150วัตต์ครับแบตประมาณ10แอมป์ แบตประมาณ10แอมป์แผง29เอ้ย30 คูณ 35ส่วนตัว200วัตต์ครับ แบตก็10แอมป์เหมือนกัน แผงก็29 คูณ 35ดูดิ ดูแผงพอๆกัน ไม่ต่างกันมาก แบตเท่ากันเลยก็ว่าได้แต่ต่างกันก็คือขนาดโคมครับขนาดโคม2ตัวนี้มันต่างกันยังไงอ่ะคือถ้าเกิดท่านอยากติดตลอดคืนแน่ๆนะ แนะนำตัวนี้นี่150 วัตต์ในวันที่แบบว่าฝนตกฟ้าครึ้มอะไรอย่างเงี้ยมันก็ติดตลอดคืน จัดว่าคุ้มเกินราคาเนี่ยแบต10 แอมป์ย้ำครับ10 แอมป์วัดจากเครื่อง คือบางร้านอะแผงแค่เนี้ยเขียนแบต30 แอมป์ผมกล้าพูดเลยโกหกท่านไปทุบเนี่ยถ้าเกิดแผงแค่นี้แล้วเขาเขียนแบต30 แอมป์นะ เนี่ยผมแจกอ่ะ คลิปนี้ครับมีกิจกรรมแจกไฟโซล่าเซลล์อันนี้ฟรี1อันสำหรับท่านที่เอาของร้านอื่นมานะแล้วที่เขาเขียนกันเนี่ย แผงขนาดเนี้ยแล้วเขียน30 แอมป์ แล้วถ้าเกิดท่านทุบไฟของท่านนะหรือแกะกระจกออกมา30 แอมป์คือ6ก้อน ถ้าแผงขนาดนี้แล้วมีแบต6ก้อนเป็นลิเธียมฟอสเฟต32650มารับไฟดวงนี้ฟรี1อันทันทีผมกล้าท้าเพราะว่าปัจจุบันครับร้านโซล่าเซลล์มันชอบแบบ เห็นถูกหน่อยมันก็จะเขียนสเปคเยอะๆให้ท่านดูสเปค ผมบอกได้เลยสเปคส่วนมากหลอกลวงกันทั้งนั้นเนี่ยอันนี้เป็นสเปคจริง ท่านไปแกะดูได้เลยครับไอ้ตัวเนี้ยมีแบตอยู่2ก้อน วัดได้ประมาณ10 แอมป์ติดตลอดคืนไอ้ตัวเนี้ยแบตเป็นแบบก้อนยาวก้อนเดียว ติดตลอดคืนเหมือนกัน ร้านผมสเปคตรงเนี่ยสปอร์ตไลท์โซล่าเซลล์เนี่ยสเปคตรงโซล่าพันโซล่าเซลล์โซล่าเซลล์ตัวละไม่เกินพันแต่จะบอกสเปคตรงๆ ถ้าเกิดจะเปรียบเทียบก็เอาสเปคตรงๆมาเปรียบเทียบกันอย่าไปเอาสเปคโรงงานหรือสเปคที่ร้านมันเขียนเพ้อเจ้อไปหมดนะ ความแตกต่างครับ ไอ้ตัวเนี้ยติดตลอดคืนไอ้ตัวนี้โคตรสว่าง ถ้าเกิดท่านมั่นใจว่าแผงโดนแดดทั้งวันแน่ๆเอาตัวนี้ไป สว่างมาก ถึงตัวมันจะเล็กกว่าก็จริงแต่มันสว่างมากติดหลังบ้านนี่โอ้โหสว่างชัดแจ้วเลยเนี่ยตัวนี้เนี่ย899 บาท เนี่ยแผงขนาดนี้แบตขนาดนี้ส่วนตัวนี้799 บาทนี่ตัวนี้มันจะถูกกว่าหน่อยแต่ความสว่างอ่ะไอ้ตัวนี้สว่างมากกว่า แต่ผมแนะนำตัวนี้ดีกว่าเพราะว่า ส่วนมากอ่ะเชื่อเหอะแผงไม่ค่อยโดนแดดกันทั้งวันหรอกแล้วก็จะมาบอกว่าติดไม่ตลอดคืนอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยตัวเนี้ยติดตลอดคืนเดี๋ยวพาไปดู นี่ครับ แผงเนี่ยเห็นป่ะตอนเนี้ย4 โมงกว่าแล้วแผงยังโดนแดดอยู่เลยไอ้ตัว200 วัตต์คือตัวนี้ครับเนี่ย ร้านผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบแกะแบตเนี่ยแบต10 แอมป์เห็นปะ แบต10 แอมป์แต่อันนี้ไม่ใช่แบตคู่ตัวมันนะแบตคู่ตัวมันเสีย ผมก็เปลี่ยนแบต10 แอมป์ ติดตลอดคืน ไอ้ตัวนี้แบต15 แอมป์ ตัวนี้แบต15 แอมป์แต่ตัวนี้ไม่ได้ขายเพราะว่ามันเกินพันไอ้นี่899ติดตลอดคืนดูแผงไว้บนหลังคาครับยังไงก็ติดตลอดคืน ก็เลือกเอาครับถ้าเกิดเน้นสว่างก็ CKL 200แต่ถ้าเกิดเน้น เน้นแบบว่าติดตลอดคืนก็ NS 150 อยู่ที่ว่าท่านจะเลือกตัวไหน สวัสดีครับตอนนี้ 3 ทุ่ม 19 นาทีนะครับ กับไฟโซล่าเซลล์ดวงนี้เป็น CKL 200 วัตต์ ดวงละ 899 เห็นปะ3 ทุ่มยังแบบ 3 ทุ่มจะ 3 ทุ่มครึ่งเนี่ยยังติดแบบว่าสว่างดีอยู่ เนี่ยน่าสนใจมากครับสำหรับไฟโซล่าเซลล์ดวงละไม่ถึงพันเอามาติดหลังบ้าน เน้นสว่างตอนหัวค่ำเอาตัวนี้ครับ CKL แต่ถ้าเกิดท่านจะเน้น สว่างแบบ balance ทั้งคืน ฝนตกแดดออก ก็ติด ทั้งคืนมากกว่าก็ต้องเป็นตัวนี้ครับ NS 150 วัตต์ความสว่างมันจะน้อยกว่าตัวเมื่อกี้ ก็ แต่ข้อดีคือ วันไหนฝนตกแดดออกอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะติดทั้งคืนมากกว่า ไอ้ตัวเมื่อกี้มันต้องติด มันต้องโดนแดดทั้งวันจริงๆมีลูกค้าบางคนซื้อไปโดนแดดไม่ทั้งวันแล้วก็บอกว่าติดไม่ตลอดคืน ถ้าเกิดแดดไม่มีก็แนะนำเป็นตัวนี้ดีกว่า NS 150 วัตต์ 799 แต่ถ้าเกิดแดดมีมั่นใจแน่ๆอยากได้สว่างก็เป็น CKL ครับ ตัวเมื่อกี้ครับ สวัสดีครับตอนนี้ 4 ทุ่ม 56 นะครับ ก็ไฟดวงนี้เป็นตัว NS 150 799 799 ตอนเกือบ 5 ทุ่มมันก็ยังสว่างดีอยู่สุดยอดตัวนี้คุ้ม มาอีกตัวนึงครับถ้าเกิดอยากได้สว่างกว่าเนี่ยมาตัว200เลย เนี่ย อันนี้799อ่ะ อีกตัวหนึ่ง899ครับ อยากได้สว่างกว่ามา200แต่ก็เอาจริงๆอ่ะถ้าเกิดติดหลังบ้านอะไรอย่างเงี้ยผมแนะนำ799ก็พอ มันก็สว่างกว่ากันนิดหน่อย แต่ไอตัวเนี้ยบางครั้งมันติดไม่ตลอดคืนถ้าเกิดแดดไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่799ยังไงก็ตลอดคืน แดดแย่มันก็ตลอดคืนมากกว่า เนี่ย ไอตัวเนี้ย899สว่างมากกว่าแต่วันไหนแดดไม่มีหรือแผงโดนแดดไม่ทั้งวันมันก็ไม่ตลอดคืนผมก็ไม่ค่อยอยากจะขายหรอก ก็มีลูกค้าบางคนที่แบบว่าซื้อไปแล้วก็มาเถียง โดนแดดทั้งวันโดนแดดทั้งวันไอ้ตัวนี้โดนแดดทั้งวันติดตลอดคืน เขาบอกว่าโดนแดดทั้งวัน ติดกี่โมงถึง 3 ทุ่มเอาแผงตั้งแบบปวดหัวมากเลยเคยเอาไปขายในเฟซตอนหลังเนี่ยผมก็ไม่ได้ขายในเฟซมาขายแค่ใน YouTube เนี่ย ก็ไอตัวเนี้ย ก็จะซื้อก็บอกว่าถ้าเกิดมั่นใจว่าโดนแดดทั้งวันเนี่ยตัวเนี้ยใช่ เอาไปเลยแต่ถ้าเกิดโดนแดดไม่ทั้งวันเอา799ดีกว่า แต่ถ้าติดหลังบ้านมันก็ไม่ได้ต่างมากนะดูดิ ได้799เอาไป2ตัวก็ถูกกว่าไอ้ตัวนี้เยอะอยู่ ติดหลังบ้านเอา799ไปก็ได้ ตัวนี้บางครั้งแบบเนี่ยไว้หลังบ้านมีเงาอะไรมาบังปุ๊บมันก็โดนแดดไม่ทั้งวันก็อาจจะไม่ตลอดคืนนะ แต่ไอ้ตัวเนี้ย ไฟมันไม่ได้แรงเท่าตัวเนี้ยแต่มันก็ไม่ได้น่าเกลียด แนะนำ799เดี๋ยวดึกๆมาดูกันอีก สวัสดีครับตอนนี้ 02:11 น.นะครับนี่ อันนี้เป็นไฟ CKL 200 วัตต์ ใครบอก CKL 200 วัตต์ 3 ทุ่ม 4 ทุ่มดับนี่ผมเถียงคอเป็นเอ็นเลยนะ คือเนี่ยขนาดแผงไอ้ตัวเนี้ยมันโดนแดดแค่ประมาณบ่ายสอง โดนแดดประมาณบ่ายสองบ่ายสามแต่ก็ยังพอรับได้นะเพราะว่าหลังบ่ายสามมันก็ไม่ได้มีแดดอะไรมาก คือไอ้ที่มันติดไม่ตลอดคืนเพราะว่าเขาเอาไปไว้ในร่มหลายคนเข้าใจผิดครับ คิดว่าที่ที่มีแสง คือที่ที่มีแดดคนละเรื่องกัน คนละเรื่องกันแดดคำว่าแดดนี่คือต้องแดดจังๆเลยนะไม่ได้แสงสว่างเข้าถึง คือบางครั้งเนี่ยเอาไว้ใต้หลังคาเพราะว่าเห็นหลังคาแสงแดดส่องถึงไง แต่จริงๆอ่ะ มันหลังคามันอยู่ในร่ม มันชาร์จไม่ได้หรอก มันชาร์จแต่มันชาร์จได้แต่แบบชาร์จช้ามากอะ โซลาร์เซลล์ครับต้องเอาแผงไว้บนหลังคาหรือที่มีแดด แดดโดนแดดครับไม่ได้แสงแดดกับแสงนี่คนละอย่าง อันเนี้ย899มาดูอีกตัวหนึ่งคือถ้าเกิด กลัวว่ามันจะติดไม่ตลอดคืนมาเอาตัวนี้799นี่ ไม่ได้น่าเกลียดเลย ตัวนี้ติดตลอดคืนแน่นอน คือถ้าเกิดใช้ไอ้ตัว NS 150 วัตต์แล้วไม่ติดตลอดคืนผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะอันนี้เป็นเรื่องจริง คือถ้าเกิดท่านใช้ NS 150เนี่ยแล้วบอกว่าไม่ตลอดคืนเนี่ย อันนี้น่าจะมีปัญหาแล้ว แต่ NS ครับเนี่ยอันนี้มันตีสอง แล้วมันก็แสงมันจะน้อยกว่า CKL หัวค่ำมันก็น้อยกว่าแต่มันก็ไม่ได้น้อยกว่าจนน่าเกลียด คือแบตมันเท่ากันเนาะถ้ามันปล่อยแสงเท่ากันมันก็ติดตลอดคืนนะเนี่ยอันนี้เป็นตอนตีสอง นี่ ตีสองครับของ NS 150 วัตต์ แต่ NS น่ะ ถ้าเกิดท่านว่างท่านก็กดรีโมทได้ เดี๋ยวเอารีโมทมากด แป๊บหนึ่งครับ นะ รุ่น NS นะคือถ้าเกิดท่านขยันนะ CKL คือไม่ต้องกดแสงมันจะลากยาว NS นะกดรีโมทได้ เพราะว่าทำไมผมต้องกดเนี่ยตอนนี้มันตี 2ตี 3ตี 4ตี 5แสงมันอย่างนี้แหละมันจะไม่ลดลงแล้ว แต่ผมพิสูจน์ไงว่าแบตมันอึดกว่าที่เห็นมันสามารถกดเร่งแสงได้ลองกด นะไอ้ตัวข้างบน ติดอีกแล้วนี่เห็นไหม อันนี้กดเร่งแสงแสงกลับมาเหมือนตอนหัวค่ำเลย คือถ้าเกิดเราปล่อยแสงไว้อย่างเมื่อกี้มันยันเช้าแน่ๆเลยแต่อันนี้อยากรู้ไงเรากดตอนตี 2มันจะยันเช้าไหมน่าคิดเดี๋ยวเรามาดูกัน คือบางครั้งเราประหยัดเงินไป100 100 200อะไรอย่างเงี้ย แลกกับ ถ้าเกิดเรามีธุระจริงๆก็เอามากดรีโมทตอนตี 3ก็ไม่เป็นไรถึงไม่กดมันก็ไม่ได้มืดตึ๊ดนะ แต่เดี๋ยวดู CKL อาจจะอยู่ได้สักตี 5อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้ครับ เนี่ยครับอันนี้คือการติดตั้งที่ไม่เหมาะสมครับบางคนบอกว่าเอาแผงตากแดดไว้ทั้งวันไม่จริงหรอกเนี่ยอันนี้ครับเดี๋ยวลองดูได้ครับเมื่อวานเนี่ยผมก็วางแผงไว้ตำแหน่งเนี้ยไอตัว NS 150อ่ะ แต่มันจะทำให้ประสิทธิภาพการชาร์จลดลงทำไมลดลงครับดูดิ คือถ้าเกิดวางไว้ตรงเนี้ยมันก็จะโดนแดดมันจะชาร์จได้ดีแต่วางไว้ตรงนี้เห็นปะมีเงาเนี่ยมีเงาเทมโปลีนเงาบางๆก็มีผลครับโซล่าเซลล์ครับย้ำครับว่าต้องวางไว้โดนกลางแดดไว้บนหลังคาได้ยิ่งดี บนหลังคาได้ยิ่งดี แต่ถ้าเกิด วางไว้ตรงเนี้ยมันอาจจะติดไม่ตลอดคืน มันอาจจะติดไม่ตลอดคืนอย่างรุ่นเนี่ยรุ่น NS น่ะถ้าเกิดท่านวางไว้บนหลังคาติดตลอดคืนแล้วก็สามารถเร่งไฟได้ย้ำๆย้ำๆเร่งไฟได้ตี 2เร่งไฟตี 3ตี 4เร่งไฟได้ แต่ในคลิปที่ผมจะรีวิวให้ดูเนี่ยมันเร่งไฟได้แค่ตี 2พอตี 3ตี 4แบตมันก็เริ่มอ่อนแล้วเพราะว่า มันวางแผงได้ไว้ไม่ค่อย เหมาะสักเท่าไหร่ ก็คือตัว NS 150นะครับ มัน สามารถติดได้ทั้งคืนในกรณีที่แดดน้อยแต่อย่าไปกดเร่งไฟมัน เนี่ยคืออันเนี้ย เห็นปะวางได้ไม่อุบาทมากเลยใช้คำว่าอุบาทมากเลย แต่มันก็ยังติดทั้งคืนแล้วตี 2เร่งไฟก็ยัง ดีอยู่ เนี่ยเดี๋ยวเอาให้ดูเดี๋ยวรีวิวให้ดูส่วนตัวนี้ CKL 200 ก็ต้องโดนแดดทั้งวันแผงแต่นี้ผมเพิ่งเอามาไว้เมื่อเช้าก่อนหน้านี้ผมเอาไว้ประมาณตรงนู้นมั้งเนี่ยไว้ตำแหน่งนู้นมันโดนแดดทั้งวันมันก็ติดยันเช้าอยู่ไอ้ตัวเนี้ย ก็ประมาณนี้ครับตำแหน่งการวางแผงเนี่ยก็ระวังให้ดีๆเพราะว่าถ้าเกิดวางแผงผิดพลาดไป มันก็อาจจะติดไม่ตลอดคืน หรือตัวที่เคยติดตลอดคืนแล้วเร่งไฟได้รัวๆ ก็อาจจะไม่นั้น แต่ผมแนะนำเนี่ย NS 150 ขนาดวางแผงไว้อุบาทขนาดเนี้ย มันยังติดตลอดคืนเลย ถ้าเกิดไม่ไปเร่งไฟมันก็น่าจะยันเช้าอยู่ อันนี้ผมไปเร่งตอนตี 2มันก็เลยล่อแร่ไป ถ้าไว้บนหลังคาเนี่ยโอ้โหเร่งได้มันมาก ประมาณนี้ครับ